สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงโปรแกรม Vortex Mod Manager นะครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราสามารถลง mod แล้วก็ลบ mod ได้ง่ายๆนะครับผมสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ description ของคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเจอหน้านี้นะครับผม กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม Manual Download นะครับ กดดาวน์โหลดฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีนึงครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม เราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ กดดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับผมเพื่อ install นะครับ กด next ไปเลยฮะ install นะครับผม กด run นะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม เราต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับ กดที่ตรงนี้ฮะ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผม เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ กด select เกมนะครับผม เราก็เลือกเกมที่เราต้องการที่จะลง mod นะครับ อย่างเช่นผมเลือก Skyrim นะครับ Skyrim นะครับ ของผมเป็นเวอร์ชัน Special Edition นะครับ เราก็เลือกอันนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลือกเกมเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ไปที่แถบ Setting นะครับผม แล้วก็มาที่แถบ mod นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ของเพื่อนๆมันขึ้นสีแดงนะครับผม Deployment Method นะครับ มันขึ้นสีแดงนะครับ เรากด Suggest ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้มันก็จะสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เราก็เลือกอันแรกเหมือนเดิม แล้วก็กด Apply นะครับผม ซึ่งอันนี้มันจำค่าไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับการลง Vortex Mod Manager นะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ